ส่งงานนะครับ ตัวนี้โปรเจกต์ตู้ขายสินค้าหยอดเหรียญนะครับขายสินค้าทั้งหมด ห้า ชนิด ห้า ชั้นนะครับ ตัวนี้สังเกตดูจะไม่มีตัวเครื่องรับแบงก์กับรับเหรียญเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการสแกนจ่ายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ สแกนจ่ายปุ๊บแล้วก็กดปุ่มเลือกสินค้า สินค้าก็จะตกลงมาแค่นั้นเลยนะครับ ซึ่งตู้นี้มันก็จะ ไม่มีเงินสดอยู่ในตู้นะครับ อันนี้คือข้อดีของมัน เงินที่สแกนแล้วก็จะไปเข้ากระเป๋าของเข้าบัญชีของอ่าเจ้าของตู้เลย เจ้าของบัญชีเลยนะครับ อ่าจะ เวลาเติมอ่าคือยังไงดี จะมีหน้าที่ในการเติมของแค่อย่างเดียวนะครับ อันนี้ดีกับการที่ไปใช้ อ่าเป็นพนักงานเราไม่ได้ดูแลเองนะครับ ให้พนักงานดูแลหรืออะไรก็แล้วแต่ คือตัวเนี้ย พนักงานจะไม่มีสิทธิ์ยุ่งเกี่ยวกับเงินเลยนะครับ สแกนปุ๊บเข้าเลยเข้าเข้ากระเป๋าตังค์เข้าบัญชีของเจ้าของตู้เลย พนักงานทำแค่ การเติมของเท่านั้นนะครับ แล้วก็เช็คของเช็คสต็อกโอเค ตู้นะครับเป็นตู้เหล็กขนาดความกว้างอยู่ที่ หกสิบสี่นะครับหกสิบสี่เซน สูงเก้าสิบสองเซนลึกเข้าไปยี่สิบห้าเซนเป็นตู้เหล็กนะครับ เอามาตัดต่อ ออกแบบตัดเจาะอุปกรณ์ของเราใส่เข้าไปกลไกเป็นแบบเกลียวนะครับ ก็สังเกตเห็นอยู่ ใส่สินค้าได้ ชั้นละประมาณสิบนะครับ ชั้นล่างน่าจะสิบ ชั้นบนจะได้ถึงยี่สิบมันจะมันจะไล่ลงมาเป็นขั้นบันไดนะครับ ชั้นบนจะได้เยอะสุด แล้วก็เอาของที่ขายดีๆไว้ชั้นบนนะครับ ต้องเป็นขั้นบันไดเพราะว่า อ่าเดี๋ยวของจากชั้นบนมันจะตกลงมากระแทกชั้นล่างหล่นนะครับ ก็แต่รวมๆแล้วใส่ได้ห้าชั้น รวมๆแล้วถ้า เฉลี่ยชั้นละสิบห้านะครับ ชั้นละสิบห้าอ่าชั้นละยี่สิบก็จะได้ประมาณ เกือบร้อยชิ้นนะครับเจ็ดแปดเจ็ดสิบถึงแปดสิบชิ้น ผมว่าได้แน่ๆ แต่ยังไม่เคยนับนะครับ ประมาณประมาณ โอเค เดี๋ยวลอง test การทำงานนะครับ ก็ยังไม่ได้สแกนนะครับ ลองกดปุ่มปึ๊บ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 กดย้ำๆอ่ะ จะกดไม่ได้นะครับ มอเตอร์ไม่จ่ายของเซ็นเซอร์อะไรไม่ทำงานทั้งสิ้น ต้องสแกนก่อนเท่านั้นนะครับ ซึ่งสแกนก็จุดสแกนก็จะอยู่ที่กล่องดำด้านข้างๆนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นรูปมือจิ้มอยู่ เป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำเองอ่าดึงของอีกเพจมานะครับ แล้วก็มาติดตั้งมันใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็การการใช้งานนะครับ กดหน้าจอเลย พอกดแล้ว คิว อาร์ Code จะขึ้นทันทีนะครับ ในที่นี้ผมตั้งเป็นแค่หนึ่งบาทก่อนนะครับ ในการ test แล้วก็เข้าหน้าจออีกคืออันนี้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าแอปธนาคารแล้วก็สแกนได้เลย ครับอ่ามันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะแสดงยอดคงเหลือของเรายอดเงินในบัญชีนะครับ แล้วก็ จำนวนหนึ่งบาทนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยปั๊บมันจะขึ้นจำนวนหนึ่งบาท เราจะกดแก้กดไม่ได้นะครับ หมายเลขเป็นหมายเลขพร้อมเพย์นะครับ กดแก้กดไม่ได้เหมือนจะเหมือนออกแนวออกแนวแบบ Big C Lotus นะครับ ที่เราสแกนแล้วเราจะกดแก้ราคาไม่ได้นะครับ เพื่อป้องกันด้วยนะครับอ่าเราก็กดเลยตรวจสอบข้อมูล ปึ๊บกดยืนยันเรียบร้อยเงินไปแล้วนะครับ อ่ะดูที่ตัวตู้ปึ๊บ รอสักประมาณ ห้าถึงสิบ วินะครับอ่าพอเงินเข้าสังเกตดูมันจะมีเสียงลายเด้งด้วยนะครับก็คือเงินเข้าบัญชีแล้วเรียบร้อย จะมีเสียงสัญญาณสองติดไฟที่ปุ่มกดจะขึ้นแบบนี้คือกดเลือกสินค้าได้เลยนะครับกดเลือกสีขาวชั้นบนสุดเลย อ่ะของตกเรียบร้อยนะครับสแกนแล้วเงินเข้าบัญชีแล้วเรียบร้อยของตกหนึ่งชิ้นลูกค้าก็ได้ไปนะครับอ่ะการทำงานง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องรับเหรียญไม่ต้องรับแบงค์เลยเพราะส่วนมากเดี๋ยวนี้คนก็สแกนกันเกือบหมดแล้วนะครับอันนี้ปุ่มกดหน้าตู้เหมือนเดิมนะครับเป็นไฟเปลี่ยนไฟอ่ะ เปลี่ยนไฟได้ให้มันกระพริบเองได้นะครับ อ่ะเฟสเจ็ด แต่ตัวนี้ข้ออ่าจะ ผิดนิดนึงคือชั้นบนนะครับชั้นบนจะไม่มีไฟจะมีสี่ชั้นล่างนะครับ ไฟ แอล อี ดี มันมีแค่สี่หลอดก็อยากได้เพิ่มเดี๋ยวไปอะแดปเตอร์เพิ่มอะแดปเพิ่มเอานะครับอ่ะผมตั้งเป็นไฟขาวก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวลอง test อีกรอบหนึ่งนะครับหน้าจอมันจะหน้าจอมันก็จะวนกลับมาเหมือนเดิมนะครับอาจจะเขียนวิธีการไว้ด้านด้านข้างๆก็ได้เพราะว่าด้านข้างว่างอยู่นะครับหน้าจอจะบอกอยู่แล้วนะครับว่าให้สัมผัสหน้าจอเพื่อสแกน แล้วก็จิ้มเลย จิ้มทีเดียว คิว อาร์ code ขึ้นเลยสแกนได้เลยนะครับก็เขียนเขียนขั้นตอนที่หนึ่งก็คือจิ้มหน้าจอ ขั้นตอนที่สองสแกน คิว อาร์ code นะครับ สแกน คิว อาร์ code กดจ่ายตังค์ให้เรียบร้อย แล้วก็รอแค่นี้เองกดปุ่มอ่าขั้นตอนที่สามก็กดปุ่มนะครับรอไฟที่ปุ่มขึ้น อ่าไฟที่ปุ่มขึ้นปุ๊บกดได้เลยคือเงินเข้าแล้วเงินจะเข้าก่อนเท่านั้นนะครับไฟที่ปุ่มถึงจะติดอ่ะเรียกสีน้ำเงิน ปุ๊บอ่ะสีน้ำเงินก็ตกแป๊กนะครับหลังจากตกแล้วจะมีเสียงสัญญาณด้วยเสียงเสียงสัญญาณก็คืออ่าถ้าเงินเข้าแล้วมันจะมีเสียงสองติดนะครับถ้าของตกอ่ะมันจะมีเสียงสามติด อ่ะก็เสร็จกระบวนการอ่านี่คือลูกอมซองลูกอมที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวผมดูขนาดให้ ขนาดตัวนี้จะอยู่ที่สิบคูณสิบเอ็ดนะครับอ่ะซองประมาณนี้ใช้ได้เบาๆไม่หนักมากนะครับขายได้เลยใส่ได้เลยตัวนี้หรือจะไปใส่แมสผ้าอนามัยอะไรได้หมดนะครับที่มันใส่ได้ ไม่คับเกินนะครับไม่คับเกินไม่ไม่ลึกเกินใส่ได้หมดเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูที่หน้าจอเดี๋ยวผมย้ายโทรศัพท์ อ่าโอเคต่อนะครับคราวนี้ดูที่ตัวหน้าจอใกล้ๆนะครับปึ๊บเห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูให้อ่านนิดนึง มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับสัมผัสหน้าจอเพื่อสแกน คิว อาร์ code อ่า อ่าเดี๋ยวตั้งก่อนปั๊บ อ่าแล้วก็กดจิ้ม อ่ะมืดหน่อยนะครับจะได้เห็นจออ่ะกดแค่กดทัชเดียวนะครับกดทัชครั้งเดียวเลยแล้วเราก็เอาโทรศัพท์เราอะสแกน ปึ๊บอ่ะอันนี้คือหน้าธนาคารจริงเลยนะครับ อ่ะหนึ่งบาทกดแก้ไขราคากดไม่ได้มันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับอ่ะ กดตรวจสอบข้อมูลปึ๊บ อ่ะอันนี้มันแจ้งเตือนอ่าอะไรนะระวังมิจฉาชีพโอเคช่างมันอ่ะโอนเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็รอ คิว อาร์ Code จะมีเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับหกสิบวิ อ่ะหน้าจอจะขึ้นจำนวนจำนวนเงินเข้าและหนึ่งบาทนะครับเดี๋ยวหน้าจอมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม อ่ะคราวนี้พอเราสแกนแล้วเราก็ทำหน้าที่แค่อ่ากดเลือกสินค้าแค่นั้นเลยนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้อง อ่าเมื่อกี้เรากดเลือกไปถึงแถวสีน้ำเงินนะครับคราวนี้เราเลือกเป็นสีเขียว โอเคของตกนะครับอ่าถ้ากด กดปุ่มเลือกสินค้าสีไหนเนี่ยสีอื่นมันจะดับไปทั้งหมดนะครับก็มีห้าช่องทั้งหมดนะครับใส่ได้เลยห้าช่อง อาจจะใส่ไม่ต้องเป็นลูกอมทั้งหมดนะครับ แมสผ้าอนามัยถุงยางลูกอม คือได้หมดเลยที่เราจะเอามาใส่ขายนะครับตัวนี้สามารถใส่ได้เยอะมาก สามสิบชิ้นนะครับแถว R แถวบนยี่สิบห้าแถวล่างลงมาหน่อยยี่สิบ R สิบแปด สิบเจ็ดแต่แถวล่างอาจจะได้น้อยสุดเพราะว่ามันเป็นขั้นสุดท้ายนะครับมันจะใส่ได้ประมาณสิบชิ้นนะครับแถวสุดท้ายแต่รวมๆแล้วถ้ารวมสินค้าทั้งตู้ก็จำนวนเยอะอยู่นะครับอ่ะคราวนี้ยังไม่ได้สแกนกดปุ่ม ไม่ติดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองสแกนอีกทีพยายามจะเอาให้ครบทุกช่องนะครับ สแกนอย่างเดียวเลยไม่มีหยอดเหรียญไม่มีรับแบงค์นะครับ ไม่มีเงินเข้าไปอยู่ในตู้เข้าบัญชีเลยนะครับเข้าบัญชีเลยจบ อย่าง ไป วางตั้งตามร้านก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินนะครับ ขโมยได้เต็มที่ก็แค่ของ เงินไม่หายแน่นอนเพราะเงินเข้าบัญชีนะครับ อันนี้ไอเดียของเจ้าของนะครับเจ้าของตู้ที่เขาสั่งก็ไอเดียเขาท่าดีว่าไม่ต้องมี ไม่ต้องมีเงินเข้าตู้นะครับให้เงินเข้าอ่าเงินเข้าเจ้าของเข้าบัญชีเลย จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องทุจริตเรื่องอะไรนะครับอ่าเมื่อกี้สีน้ำสีเหลืองเรียบร้อยนะครับคราวนี้ช่องสุดท้าย สแกนนะครับกดยืนยัน ครับ อ่าเรียบร้อย อันนี้จะเป็นการเหมือนอ่าเช็ค เอส เอ็ม เอส นะครับเช็ค เอส เอ็ม เอส จะมีโทรศัพท์อยู่ที่หลังตู้ด้วยหนึ่งเครื่องต่อสายชาร์จเรียบร้อยผ่านวงจรของตัวตู้เองนะครับ การทำงานก็คือ จะเช็คนะครับ คิว อาร์ Code การโอนเงินเนี่ยจะเช็คจากตัว เอส เอ็ม เอส นะครับ เอส เอ็ม เอส จะเข้าเครื่องโทรศัพท์หลังจากนั้นจะ ตัวบอร์ด อี เอส พี ที่ตัวเครื่องสแกนนะครับจะดึงข้อมูลไปแล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาที่บอร์ด อ่า Arduino ในตัวตู้อีกทีหนึ่งนะครับ Arduino ก็ทำการ control ตัวมอเตอร์กับตัวเซ็นเซอร์ ตัวปุ่มกดทั้งหมดนะครับ อ่ะ ตัว คิว อาร์ code ตัวกล่องสีดำจะทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณว่าเงินเข้าหรือยังแค่นั้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ครบห้าช่องนะครับทำงานได้ปกติหมด ผมเช็คก่อนหน้านี้ ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตัวเงินก็เข้าเรียบร้อยไม่มีพลาดเลยนะครับ พร้อมส่ง ตัวนี้ลูกค้าส่งซิมมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการใส่ซิมเปลี่ยนเบอร์พร้อมเพย์ตั้งราคาใหม่เป็น ยี่สิบ บาทตามที่ลูกค้าเขากำหนดมานะครับ แล้วก็ ส่งกลับ คราวนี้เวลาไปเสียบปลั๊กเสียบไฟสแกนเงินก็จะเข้าของลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าต้องส่งซิมกับตัว ผูกพร้อมเพย์ผูก เอส เอ็ม เอส ให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมานะครับ ถึงจะทำระบบตรงนี้ได้ ก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องไป set up ตัว Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูอีกทีหนึ่งวิธีการเซตนะครับ ไม่ยากเลยเซต เอส เอ็ม เอส ที่ Wi-Fi กับตัวกล่องสีดำนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดู โอเค เดี๋ยวไหนๆสแกนอีกรอบหนึ่ง กดก่อน แล้วราคาจะขึ้นเลยอ่ะอย่างเนี้ยถ้าผมตั้งราคาใหม่มันก็จะเป็นยี่สิบบาทนะครับ ปึ๊บอ่ะสแกนเรียบร้อยเงินเข้าตุ้ง ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับรอเงินเข้าอยู่ที่สัญญาณอยู่ที่อะไรด้วย อ่ะแต่เงินเข้าเมื่อไหร่ปุ๊บก็กดได้แน่นอนนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ จ่ายได้ไม่มีพลาด เดี๋ยว ปรับ ราคากับตัวใส่ซิมพร้อมเพย์เรียบร้อยก็พร้อมส่งกลับนะครับเรียบร้อยสนใจ เผื่อใครสนใจนะครับโปรเจกต์นี้ก็ ทักมาได้นะครับแต่ มันจะ ทำยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นสแกนจ่ายนะครับแล้วก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช้เครื่องรับเหรียญแล้วก็ไม่ใช้เครื่องรับแบงค์นะครับ ก็ทำยากนิดนึงแต่ก็ทำได้สนใจติดต่อทักเพจมานะครับ ไปขายอย่างอื่นก็ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นกลไกให้ใหม่แต่ระบบก็ประมาณนี้ ห้าช่องนะครับทำได้เต็มที่ก็คือห้าช่องอันนี้คือแม็กซิมัมแล้วเพราะไซส์ตู้ ไซส์ใหญ่สุดของที่มันมีแล้วนะครับหรือหลังจากอนาคตเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคส่งงานนะครับตัวนี้ตู้ขายสินค้า อ่า อะไรอะตู้ขายสินค้าหยอดเหรียญเอ้ยไม่ใช่หยอดเหรียญด้วยตู้ขายสินค้าสแกนจ่ายนะครับกลไกจ่ายแบบเกลียวขายสินค้าได้ห้าชนิดนะครับโอเคสนใจติดต่อทักเพจมาได้ครับ